เสียงเปิดเบาๆ เหมือนลมหายใจแรกของเรื่อง คำว่า สุคติ ฟังดูคุ้น แต่ในความคุ้นนั้น หลายคนแทบไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรจริงๆ บางคนเชื่อว่าคือสวรรค์ บางคนคิดว่าเป็นโลกหลังความตาย แต่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า สุคติไม่ใช่ชื่อสถานที่ มันคือที่หมายของจิตที่เป็นกุศล โลกที่จิตเบา โลกที่ไม่ถูกแรงดึงของอกุศลฉุดไว้ ลองนึกภาพน้ำใสในบ่อ ถ้ามีโคลน คนโยนหินลงไป มันขุ่นและจม แต่ถ้าน้ำใส แสงสะท้อนฟ้าได้เอง จิตก็เช่นกัน ถ้ามันใส มันจะลอยขึ้นสู่ที่ดี ไม่ต้องมีใครพาไป มันไปเองตามแรงของความดี คำว่าสุคติภูมิ ปรากฏบ่อยในพระไตรปิฎก แต่ไม่ได้หมายถึงแค่สวรรค์เจ็ดชั้นตามความเชื่อพื้นบ้าน พระพุทธองค์ตรัสถึงภูมิห้า อบายสี่ที่ต่ำลงกับภูมิแห่งความดีอีกด้านหนึ่ง โลกที่คนเรียกว่าสุคติรวมถึงมนุษย์ เทวดาและพรหม คือภูมิที่จิตยังมีโอกาสพัฒนา ยังสร้างเหตุให้สูงขึ้นได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ พระองค์ไม่ได้พูดถึงสุคติแค่หลังตาย แต่สอนว่าจิตที่เป็นกุศลในขณะนี้ก็ชื่อว่าอยู่ในสุคติแล้ว เพราะจิตทุกขณะมีภพของมันเอง เมื่อจิตโกรธเราอยู่ในนรกแห่งความเดือด เมื่อจิตโลภเราอยู่ในเปรตโลกแห่งความหิว แต่เมื่อจิตอ่อนโยน เมตตาหรือสงบ เราก็อยู่ในสุคติแม้ยังหายใจอยู่ในโลกมนุษย์ คำถามคือเรารู้ได้อย่างไรว่าจิตเรากำลังอยู่ที่ไหน มันไม่เขียนป้ายบอก แต่พุทธศาสนาบอกชัดว่า ผลแห่งจิตนั้นเป็นเครื่องชี้ จิตที่เบา สุข เกิดปีติสงบ นั่นคือสุคติ จิตที่หนัก อึดอัด หงุดหงิด นั่นคืออบาย ไม่มีใครพาไป เราเดินเองในใจทุกวัน ดังนั้นเมื่อเข้าใจตรงนี้คำว่าเกิดในสุคติไม่ได้อยู่ไกลเหมือนโลกหลังเมฆ แต่มันเริ่มตั้งแต่จิตที่เลือกไม่ให้ตก เริ่มจากความคิด ความพูด การกระทำที่สะอาด เริ่มจากศีลเล็กๆ ที่เรารักษาไว้ แม้ไม่มีใครเห็น ในตอนต่อไป เราจะค่อยๆมองอีกโลกหนึ่งที่ต่างออกไป โลกที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าแบ่งเป็นภูมิต่างๆ เพื่อให้เข้าใจว่าสุคติเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของภาพใหญ่ และอีกครึ่งหนึ่งคือสิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงที่สุด อีกโลกหนึ่งที่ต่างออกไป โลกที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงในพระไตรปิฎกว่า สุคติภูมิ คำว่าภูมิในบาลี แปลว่า ที่ตั้งแห่งจิต หรือแดนที่จิตไปตั้งอยู่ ไม่ใช่แค่ภูเขาหรือดินแดนหลังความตาย แต่คือระดับแห่งภาวะที่จิตมีคุณภาพต่างกัน พระพุทธองค์ตรัสว่า โลกนี้มีภูมิห้า อบายสี่ นรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน และสุคติภูมิ มนุษย์ เทวดา พรหม แยกกันด้วยแรงของกรรม ไม่ใช่ด้วยโชค ไม่ใช่ด้วยพร แต่ด้วยแรงของจิตในขณะตายและขณะอยู่ นรกคือภพของความโกรธ เปรตคือภพของความหิวไม่สิ้นสุด อสุรกายคือจิตที่แข่ง ชิง ชนะ เดรัจฉานคือจิตที่หลงตามสัญชาตญาณ ไม่รู้เหตุรู้ผล ทั้งหมดคือโลกที่จิตหนัก ยิ่งอกุศลมาก ยิ่งตกต่ำ เหมือนของหนักที่จม แต่ในอีกฟากหนึ่ง สุคติภูมิ จิตที่มีศีล มีเมตตา มีสติ ย่อมเบาขึ้น มนุษย์คือภพที่ยังมีกิเลสแต่รู้จักหยุด เทวดาคือจิตที่อ่อนโยน ละเอียด และมีความสุขในความดี ส่วนพรหมคือจิตที่สงบจากราคะ โทสะ โมหะถึงขั้นหนึ่ง ทั้งสามภพนี้เรียกรวมว่าสุคติภูมิ ลองจินตนาการว่าโลกทั้งห้าไม่ใช่ที่อยู่ แต่เป็นระดับชั้นของใจ จิตที่โกรธคือชั้นล่างสุด จิตที่สงบคือชั้นบนสุด ทุกขณะของชีวิตเราขึ้นลงระหว่างชั้นเหล่านี้อยู่เสมอ พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ประกอบด้วยกุศลย่อมไปสู่สุคติ จิตที่ประกอบด้วยอกุศลย่อมไปสู่อบาย ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าไปเกิด จริงๆแล้วคือจิตที่ถูกแรงของกรรมดึงไปสู่ภูมิตามสภาพของมัน เมื่อจิตเต็มไปด้วยเมตตา มันย่อมลอยขึ้น เมื่อจิตเต็มไปด้วยโทสะ มันย่อมถ่วงลง แต่ประเด็นสำคัญคือ สุคติไม่ใช่รางวัลของคนทำดี มันคือผลของการเป็นดี ไม่ใช่บุญสะสม แต่เป็นคุณภาพของจิตที่เปลี่ยนแปลงจริง เหมือนเปลวไฟที่ลอยขึ้น ไม่ต้องมีใครบอกทาง เพราะฉะนั้นสุคติจึงไม่ใช่โลกห่างไกล แต่มันอยู่ในทุกครั้งที่เรามีจิตอ่อนโยน ในทุกวินาทีที่ไม่ถูกความโกรธ ความโลภ ความหลงครอบงำ ขณะนั้นเองจิตได้สัมผัสภูมิแห่งความดีแล้ว และเมื่อเข้าใจฐานนี้แล้ว ครึ่งทางแรกของการเดินทางสู่ความเข้าใจสุคติ คือการมองโครงสร้างของโลกหลังความตายให้ชัด เพื่อรู้ว่าภูมิทั้งห้าไม่ใช่เรื่องเล่าเก่าๆ แต่คือแผนที่ของจิตที่เรากำลังเดินอยู่ทุกวัน ครึ่งทางแรกของการเดินทางนี้ เราจะมองโครงสร้างของโลกหลังความตาย ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เพื่ออยากรู้ว่าเราจะไปที่ไหน แต่เพื่อทำความเข้าใจว่าเรากำลังอยู่ตรงไหนในขณะนี้ พระองค์ตรัสถึงภูมิห้า คือนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน มนุษย์ เทวดา และพรหม บางสูตรกล่าวหก บางสูตรห้า แต่ใจความเหมือนกัน โลกแบ่งตามภาวะจิต ไม่ใช่รูปร่างร่างกาย ลองจินตนาการเป็นแสงที่ค่อยไต่ขึ้นจากพื้น ล่างสุดคือเงามืดแห่งอกุศล สูงขึ้นคือแสงแห่งกุศลที่ชัดขึ้นทุกชั้น นรกภูมิ จิตที่ถูกเผาโดยโทสะ ความโกรธ ความพยาบาท ความเดือดดาล ไม่ต้องรอถึงโลกหน้า แค่ตอนโมโห เราก็อยู่ในภพนั้นแล้ว เปรตภูมิ จิตของความหิวไม่สิ้นสุด อยากได้ อยากมี อยากเป็น แต่ไม่รู้พอ ใจแบบนี้กินไม่อิ่ม แม้จะมีทุกอย่างในมือ อสุรกายภูมิ จิตที่แข่งขัน เอาชนะทุกสิ่ง พ่ายไม่ได้ต้องเหนือกว่า อยู่ในสนามรบของใจตลอดเวลา เดรัจฉานภูมิ จิตที่หลงตามสัญชาตญาณ ใช้ชีวิตวนในวงจรเดิม ไม่รู้เหตุไม่รู้ผล อาศัยแต่ความเคยชินมากกว่าปัญญา และเหนือจากนั้นคือมนุษย์ภูมิ โลกที่ยังมีกิเลสแต่มีโอกาสเห็นมัน จิตที่เริ่มรู้จักยับยั้ง พิจารณาและเรียนรู้ นี่คือภูมิที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าประเสริฐที่สุด เพราะยังมีทางเลือก สูงขึ้นอีกคือเทวภูมิ จิตที่ละเอียดยิ่งขึ้น เต็มไปด้วยเมตตา ความดี ความสงบ แต่ยังคงแฝงความยึดมั่นในสุข และสุดท้าย พรหมภูมิ จิตที่สงบจากราคะ โทสะ โมหะ ถึงขั้นลึก เหมือนทะเลที่นิ่งสนิท ไม่มีคลื่นแห่งอารมณ์ใดรบกวน ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันคือระดับของคุณภาพจิตที่เปลี่ยนได้ทุกลมหายใจ บางขณะเราอยู่ในภูมิคน บางขณะเราอยู่ในภูมินรก ขึ้นอยู่กับว่าจิตเราหนักหรือเบาในขณะนั้น พระไตรปิฎกระบุว่า สัตว์ทั้งหลายไปตามกรรม กรรมในที่นี้ไม่ใช่แค่การกระทำ แต่รวมถึงเจตนาและสภาพจิตในวินาทีสุดท้ายของชีวิต จิตที่ตั้งอยู่ในกุศลย่อมนำสู่สุคติ จิตที่เต็มไปด้วยอกุศลย่อมนำสู่อบาย ไม่มีผู้พิพากษา มีแต่แรงของจิตที่ดึงไปตามน้ำหนักของมันเอง ดังนั้นเมื่อมองโครงสร้างโลกหลังความตาย เราไม่ได้กำลังศึกษาชีวิตหลังความตาย แต่กำลังเห็นแผนที่ของใจ ทุกขณะจิตคือจุดหนึ่งบนแผนที่นั้น และทุกการกระทำคือการขีดเส้นทางว่าเรากำลังจะไปข้างบนหรือข้างล่าง เมื่อเข้าใจแล้วว่าโลกถูกแบ่งด้วยจิต คำถามต่อมาคือ แล้วอะไรคือแรงที่ผลักจิตให้ไปสุคติ ในบทถัดไปเราจะมองปัจจัยเหล่านั้นให้ชัด เพื่อรู้ว่าเหตุใดบางคนทำดีแล้วไปสูง แต่อีกคนกลับวนอยู่ที่เดิม เมื่อรู้แล้วว่าโลกแบ่งตามภาวะของจิต คำถามที่ทุกคนอยากรู้คือ แล้วอะไรเป็นแรงที่ผลักจิตให้ไปสุคติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม แต่คำว่ากรรมที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงแค่การกระทำภายนอก มันหมายถึงเจตนา แรงตั้งใจของจิตในขณะนั้น กรรมดีคือเจตนาที่ไม่ประกอบด้วยโลภะ โทสะ โมหะ และสิ่งที่หล่อเลี้ยงเจตนาดีให้มั่นคงมีอยู่สี่อย่าง กุศลกรรม ศีล เมตตา และสติ ลองมองชีวิตเหมือนเรือที่กำลังลอยอยู่ในทะเล กุศลกรรมคือทิศทาง ศีลคือกรอบเรือที่ไม่รั่ว เมตตาคือลมที่พาไปข้างหน้า และสติคือหางเสือที่ทำให้ไม่หลงทาง กุศลกรรมคือการกระทำที่มีผลสร้างความเบาในจิต ไม่ว่าจะเป็นการให้ การช่วยเหลือ หรือการละเว้นจากการเบียดเบียน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เพียงสร้างบุญสะสม แต่เปลี่ยนโครงสร้างของใจให้เปิดกว้างขึ้น เพราะทุกครั้งที่เราทำดีโดยไม่หวังผล จิตจะปล่อยของหนักลงโดยไม่รู้ตัว ศีลคือการคุ้มกันไม่ให้กิเลสเข้าครอบงำ ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นเส้นพรมแดนที่ทำให้ใจไม่รั่วไหลไปกับความโลภและโกรธ คนที่มีศีลเปรียบเหมือนมีเกราะป้องกัน ไม่ต้องคอยต่อสู้กับกิเลสทุกครั้ง เพราะมันเข้าไม่ถึง พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีลย่อมเป็นเหตุแห่งสุข เพราะศีลสร้างฐานให้จิตไม่หวั่นไหว ดังนั้นเมตตาคือพลังที่ทำให้จิตเบาที่สุด ไม่ใช่แค่ความสงสาร แต่คือการเปิดใจให้กว้าง จนไม่เหลือเขาและเรา คนที่มีเมตตาย่อมไม่ติดในความโกรธ แม้ถูกทำร้ายก็ไม่ขุ่นมัว ในพระสูตรกล่าวว่า เมตตาจิตย่อมเป็นเหตุให้ไปเกิดในสุคติ เพราะขณะเมตตาจิตนั้นไม่มีช่องให้โทสะแทรกเลยแม้แต่น้อย สติคือเครื่องเฝ้าประตูของใจ คอยรู้เท่าทันว่าเมื่อใดจิตกำลังจะถูกกิเลสดึง สติที่ตั้งมั่นทำให้เรารู้ก่อนพลาด และเมื่อรู้ก่อนพลาด เราก็ไม่ตกไปในอบายจิต เหมือนนักดำน้ำที่รู้ระดับความลึกไม่ปล่อยให้จมเกินไป แต่ปัญหาคือ หลายคนทำดีแต่ยังถูก เพราะกุศลของเขายังมีเงาแห่งความอยากได้ผล ทำดีเพื่อหวังผล ทำบุญเพื่อขอรางวัล เจตนาแบบนั้นยังมีโลภะเจืออยู่ มันอาจพาไปสู่โลกดีขึ้น แต่ยังไม่ถึงสุคติแท้ เพราะจิตยังไม่เบา ยังไม่ว่างจากความต้องการ พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า จิตย่อมเป็นใหญ่ ถ้าทำดีโดยไม่มีโลภะ จิตจะบริสุทธิ์ แต่ถ้าทำดีเพื่อหวังผล จิตยังติดอยู่กับเครื่องถ่วง ดังนั้น สุคติไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณการทำดี แต่อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของเจตนาในขณะทำ ขณะใดที่เราทำสิ่งดีด้วยใจสงบ ขณะนั้นเองจิตอยู่ในสุคติแล้ว ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอผลบุญ เพราะผลของจิตที่เบาเกิดขึ้นพร้อมกับการปล่อยวาง และเมื่อเข้าใจว่าแรงผลักของจิตมาจากอะไร บทถัดไปเราจะมองแรงดึงกลับที่ทำให้จิตดีแต่ยังตก ความเข้าใจผิดบางอย่างที่ทำให้ทางดีดูเหมือนทางลัด แต่สุดท้ายกลับวนอยู่ที่เดิม บางความเข้าใจผิดทำให้คนเดินบนทางดี แต่กลับไปถึงปลายทางผิด เพราะแม้ตั้งใจไปสุคติ แต่เข้าใจเหตุแห่งสุคติไม่ถูก หลายคนเชื่อว่า สุคติคือรางวัลของคนทำบุญมาก ทำบุญเหมือนสะสมแต้ม ยิ่งมากยิ่งได้สูง แต่พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า ไม่ใช่จำนวนบุญที่พาไปสุคติ แต่เป็นคุณภาพของจิตที่ทำบุญ ถ้าทำบุญด้วยความโลภอยากได้ผลตอบแทน หรือหวังชื่อเสียง จิตนั้นยังถูกแรงถ่วงของอกุศลดึงอยู่ เหมือนคนถือทองแต่เดินในโคลน มีของดีแต่ไปไม่ถึงที่ดี อีกความเข้าใจผิดหนึ่ง คือคิดว่าศีลคือกรงขังทำให้ชีวิตแคบถูกบังคับ แต่แท้จริง ศีลคือกำแพงที่ป้องกันไม่ให้จิตตก คนไม่มีศีลไม่รู้เลยว่าใจรั่วจากตรงไหน แต่คนมีศีลรู้ทุกครั้งที่ใจเริ่มสั่น เพราะมันกระทบขอบเขตที่คุ้มไว้ บางคนเข้าใจว่าการภาวนาหรือเจริญสติต้องเป็นเรื่องของพระ แต่พระพุทธเจ้าตรัสกับฆราวาสนับไม่ถ้วนว่าสติเป็นรากของทุกกุศลธรรม เพราะถ้าไม่มีสติใจจะหลงแม้ตอนทำดี เหมือนคนขับรถไปถูกทิศแต่เผลอหลับกลางทาง ถึงมีบุญมากก็อาจพาไปชนสิ่งที่ไม่ควร อีกกลุ่มหนึ่งเข้าใจว่า สุคติคือโลกที่ต้องไปหลังตาย จึงเลื่อนความดีไว้วันหน้า คิดว่าจะเริ่มตอนแก่ แต่ในพระสูตรพระองค์ตรัสว่า เมื่อจิตประกอบด้วยเมตตาในปัจจุบัน สุคติย่อมปรากฏในขณะนั้น สุคติไม่ต้องรอชาติหน้า มันเริ่มจากใจที่ไม่เบียดเบียนในตอนนี้เอง สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเล็ก แต่ผลใหญ่ เพราะการเข้าใจผิดทำให้ทางดีกลายเป็นวงกลม เดินวนระหว่างหวังผลกับผิดหวัง ไม่เคยถึงความสงบจริง ลองมองชีวิตคนหนึ่งที่ทำบุญทุกวันแต่ขุ่นเคืองง่าย ให้ทานแต่พูดแรงกับคนอื่น ทำวัดทำบุญแต่ไม่เคยขอขมาใคร จิตแบบนั้นเก็บบุญไว้ได้ไหม พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุญที่ไม่ประกอบด้วยเมตตาไม่บริสุทธิ์ มันยังมีเงาแห่งอกุศลติดอยู่ เพราะฉะนั้น สุคติไม่ใช่เรื่องของการสะสม แต่คือการรู้ว่า ขณะนี้จิตเรามีอะไรเจืออยู่ ถ้ามีโลภโกรธหลง ต่อให้ทำดี จิตก็หนัก แต่ถ้าทำด้วยเมตตา ศีลและสติ แม้เพียงเรื่องเล็กน้อย จิตนั้นก็เบา และเบาคือคุณสมบัติของสุคติ เมื่อเห็นชัดว่าทางดีอาจกลายเป็นกับดักได้ ขั้นต่อไปเราจะหันกลับมาดูทางภายใน ว่าถ้าไม่รอชาติหน้า สุคติจะเกิดขึ้นในใจได้อย่างไร ถ้าทางดีอาจกลายเป็นกับดักได้ คำถามต่อมาคือ ถ้าไม่รอชาติหน้า แล้วสุคติจะเกิดขึ้นในใจได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อจิตประกอบด้วยกุศลในปัจจุบัน สุคติย่อมปรากฏในขณะนั้น คำนี้ไม่ได้หมายถึงโลกหน้าเลย แต่หมายถึงขณะที่ใจไม่ถูกกิเลสดึงลง ลองนึกถึงเช้าหนึ่งที่อากาศนิ่ง เราอาจเคยยืนเฉยๆ ฟังเสียงนก หรือเห็นแสงแดดส่องผ่านใบไม้ ช่วงนั้นไม่มีความอยาก ไม่มีความโกรธ ไม่มีความคิดยุ่ง ใจเหมือนเปิดออก ขณะนั้นเองจิตอยู่ในสุคติแล้ว แม้ไม่ได้สวด ไม่ได้ภาวนา สุคติในปัจจุบันจึงไม่ต้องหาที่ไหน มันอยู่ในขณะใจที่ปลอดจากอกุศลชั่ววินาทีหนึ่ง และพระพุทธเจ้าสอนว่า จิตที่รู้เท่าทันอกุศลก่อนมันเกิด คือจิตที่เป็นสุคติ ไม่ต้องไล่หนีความโกรธ แค่รู้ว่ามันกำลังเกิด ไม่ต้องพยายามทำใจดี แค่เห็นว่าความไม่ดีไม่ใช่เรา แต่คนส่วนใหญ่พลาด เพราะมองสุคติเป็นเป้าหมาย พออยากให้ใจดี ใจก็หนัก เหมือนพยายามทำให้น้ำใสโดยคนโคลน ยิ่งอยากใส ยิ่งขุ่น แต่ถ้าเราหยุดนิ่ง น้ำใสเอง จิตก็เช่นกัน เมื่อไม่ถูกรบกวน มันจะกลับสู่ความเบาโดยธรรมชาติ พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตย่อมผ่องใสโดยธรรมชาติ แต่เศร้าหมองเพราะอาคันตุกะคือกิเลส เมื่อกิเลสเข้ามาใจจึงขุ่น แต่กิเลสไม่ได้เป็นของถาวร มันเข้ามาแล้วก็ออก สิ่งที่ต้องทำคือ รู้ตอนที่มันเข้ามา ไม่ต้องต่อสู้ ไม่ต้องผลัก แค่เห็น เมื่อเห็นบ่อยๆ ใจจะเบา และนั่นคือสุคติที่ปรากฏในชีวิตจริง บางคนอาจสงสัยว่า สุคติในใจแค่ชั่วครู่จะมีค่าอะไร แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ประกอบด้วยเมตตาแม้เพียงขณะเดียวมีอานิสงส์ใหญ่ เพราะจิตที่เบาเพียงชั่ววินาที เปลี่ยนทิศทางของชีวิตได้ทั้งเส้น เหมือนเครื่องบินที่หันหัวขึ้นเพียงองศาเดียว แต่ปลายทางต่างกันหลายร้อยกิโล เมื่อจิตเริ่มเบาจะสังเกตได้ว่า สิ่งรอบตัวดูง่ายขึ้น เสียงที่เคยรบกวนกลายเป็นเสียงธรรมดา คนที่เคยขัดใจกลายเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่ยังไม่รู้เท่าทันตนเอง นี่ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเห็นโดยไม่ให้กิเลสเข้าครอบงำ สุคติในปัจจุบันจึงไม่ใช่โลกแห่งความสุขถาวร แต่มันคือภาวะของการไม่ถูกลาก เมื่อไม่ถูกลาก ใจก็เบา เมื่อใจเบา โลกทั้งโลกก็เปลี่ยน และเมื่อเข้าใจแล้วว่า สุคติอยู่ในทุกลมหายใจ บทสุดท้ายของการเดินทางนี้ เราจะมองว่าการเห็นสุคติในใจเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตได้อย่างไร จากโลกที่เราต้องหนีความทุกข์ สู่โลกที่เราเพียงแค่ไม่ตกไปในมันอีก เมื่อเข้าใจแล้วว่าสุคติอยู่ในทุกลมหายใจ คำถามสุดท้ายคือ แล้วสิ่งนี้เปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตในโลกนี้อย่างไร ชีวิตของเราทุกคนยังต้องอยู่กับความไม่แน่นอน ยังต้องทำงาน เจอคน เจอเหตุการณ์ที่ทำให้ใจสั่น แต่เมื่อรู้ว่า สุคติคือสภาวะของจิต ไม่ใช่ปลายทางหลังตาย เราจะมองทุกอย่างต่างออกไปทันที เพราะแท้จริงแล้ว ทุกเหตุการณ์คือสนามฝึกใจ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นเครื่องวัดว่าจิตเรายังถูกดึงไหม ถ้าโกรธแล้วรู้ว่าโกรธ นั่นคือก้าวสู่สุคติ ถ้าเสียใจแต่ไม่จม นั่นคือจิตเริ่มเบา ถ้ารู้ทันความโลภก่อนมันพาไป นั่นคือจิตที่พ้นแรงถ่วง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีจิตไม่เศร้าหมองในท่ามกลางโลก ย่อมเป็นอยู่ในสุคติแล้วในปัจจุบัน แปลว่า สุคติไม่ใช่การหนีจากโลก แต่คือการอยู่ในโลกโดยไม่ถูกโลกลากไป เรายังทำงาน ยังรัก ยังผิดหวังได้ แต่ทั้งหมดนั้นไม่ต้องทำให้ใจตก ในความเป็นจริง สุคติไม่ใช่ภาวะของความสุขล้วน มันคือความมั่นคงของใจที่ไม่หวั่น แม้ยามสุขหรือทุกข์ เหมือนเปลวเทียนที่นิ่งกลางลม ไม่ใช่เพราะไม่มีลม แต่เพราะเปลวเข้าใจลม เมื่อมองชีวิตด้วยสายตาแบบนี้ เราจะเห็นว่าการเกิดในสุคติไม่ต้องรอชาติหน้า มันคือการมีชีวิตที่ใจไม่เปื้อน ไม่ว่าทำงานธรรมดา พูดกับใคร หรืออยู่ลำพัง ทุกขณะมีทางเลือกว่าจะให้จิตอยู่ในอบายหรือในสุคติ ในวันที่ชีวิตหนัก แค่รู้ว่าความหนักนั้นเกิดในใจไม่ใช่ตัวเรา เราก็เบาลงครึ่งหนึ่งแล้ว และในความเบานั้นเอง สุคติได้เกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ ไม่ต้องขอพร ไม่ต้องเสี่ยงทาย เพียงรู้ว่าใจเราไปทางไหน เท่านั้นก็เพียงพอ สุดท้าย สุคติไม่ใช่คำสอนให้คนดีเพื่อรางวัล แต่คือคำเตือนว่า จิตมีแรงโน้มของมันเอง เมื่อเราทำให้จิตเบา มันจะไปทางดีโดยธรรมชาติ ไม่ต้องพา ไม่ต้องผลัก แค่ไม่ถ่วงมันไว้ด้วยความโลภโกรธและหลง และเมื่อจิตเป็นอิสระจากแรงถ่วงนั้น โลกนี้เองก็กลายเป็นสุคติ ในที่ที่เรายืน ในใจที่เรามี ตรงนี้ไม่ต้องไปที่ไหนอีกแล้ว